สำหรับสัปดาห์นี้การเงินเด่นจากวาจาและการสื่อสารค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานมีการปรับเปลี่ยนวางกลยุทธ์แล้วไปได้สวยค่ะ ส่วนความรักพัฒนาลึกซึ้งขึ้น ในขณะที่สุขภาพควรจะต้องดูแลอย่างรอบคอบและใจเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ใบบุญอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ อาจารย์ใบบุญมาทำนายดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ประจำสัปดาห์ที่ 14 ถึง 20 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่านที่เกิดในวันอังคาร จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปฟังกันเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดในวันอังคารกันดีกว่าค่ะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ดาวการเงิน ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าสู่เรือนศาสตร์ช้า ร่วมกับดาวราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ช้าที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายความว่ามั่นคงเป็นของตน คุณมีโอกาสที่จะมั่นคงจากการติดต่อการเจรจาการพูดการติดต่อสื่อสารใด ๆนำพามาซึ่งเงินทองทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีรายได้ทางด้านในเรื่องของการเจรจาใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์เสียง ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการสื่อสารงานสอน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนำพามาซึ่งรายได้ให้กับคุณทั้งนั้นเลยค่ะในสัปดาห์นี้ การติดต่อการตกลงการเซ็นสัญญาใด ๆนำพามาซึ่งการประสบความสำเร็จราบรื่น รวมไปถึงการค้าขายออนไลน์ การไลฟ์สดขายสินค้าหรือการติดต่อด้านต่างประเทศ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เคล็ดลับก็คือนี่เลยค่ะ คุณควรใช้สีผึ้งโหราธิบดีพยันรวยล้านลานหลวงปู่ศิลา ทาริมฝีปากเป็นประจำ จะนำพาให้คุณนั้นมีณเมตตาเจรจางานใด ประสบความสำเร็จให้เงินทองไหลมาเทมา ให้เกิดความมงคลแก่ชีวิต เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดา เจรจาราบรื่นค้าขายประสบความสำเร็จเจรจาพารวยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนวินาศร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะจึงเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณเป็นจุดที่จะต้องปรับเปลี่ยน หรือเป็นจุดที่จะต้องจบบางสิ่งถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คุณนั้นไปไม่ได้ ไม่อยากจะไปหรือทำมาตั้งนานแล้ว มันไม่ได้กำไรสักทีคุณจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์วางแผนใหม่ทำให้มันดีกว่าเดิม หรือเปลี่ยนเลยค่ะ จบกับสิ่งเดิมๆแล้วไปทำสิ่งใหม่ ที่คุณนั้นจะไปฟันฝ่าหรือไปคิดไปวางแผนไปทำอะไรที่ใหม่และทันยุคทันสมัยให้มากขึ้น อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำงานเบื้องหลังนะคะ คุณจะมีโอกาสโชคดีกับงานที่คุณทำอยู่ มีโอกาสโชคดีแบบคาดไม่ถึง มีงานใหม่ๆเกิดขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามา support ในตัวคุณสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังงานแก้ปัญหางานต่างประเทศเป็นโอกาสที่ดีของคุณค่ะสำหรับเคล็ดลับในเรื่องของการงานนะคะ คุณควรใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้า หรือใช้อาบตนเป็นประจำในทุกวันจะเสริมบุญญราศีเป็นมงคลให้กับตัวคุณประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานและการเงินทำให้ตัวคุณนั้นล้างสิ่งที่เป็นอัปมงคลออกไปให้มีแต่สิริมงคลเกิดขึ้นในตนในตัวและทำให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นการงานการเงินราบรื่นผู้คนรักใคร่เอ็นดูและมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะมาดูในเรื่องของความรักของท่านที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนความรักปัตตนิคู่ครองโคจรเข้าสู่เรือนวินาศร่วมกับดาวศุกร์เป็นเรือนลาภะมาอยู่ร่วมกันในเวลานี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นช่วงที่คุณจะต้องปรับความเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันให้มากเพราะอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่ไม่กล้าพูดออกไปยิ่งอยู่กันนานยิ่งต้องเกรงใจและก็มีบางอย่างที่ไม่ยอมเปิดเผยใจกันต่างคนต่างปิดงำความไม่เข้าอกเข้าใจกันไว้ขอให้คุณนั้นพยายามเปิดอกเปิดใจคุยกันในทุกเรื่องตรงไปตรงมาและเข้าใจกันให้มากๆจะยิ่งทำให้คุณนั้นมีความรักที่ยั่งยืนค่ะความรักเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันจะทำให้คุณนั้นมีความรักที่ยั่งยืนค่ะสำหรับคนโสดนะคะอยู่ในโหมดที่เจอรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้รักนั้นไม่ชัดเจนรักนั้นลงลึกไม่ได้รักนั้นยังไปต่อไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่เขาไม่โสดเขายังไม่ขาดกันจากคนเดิมๆหรือไปเจอคนที่เขานั้นยังมีเรื่องลึกลับซับซ้อนที่ปกปิดเปิดเผยคุณไม่ได้คุณอย่าไปเลือกแบบนั้นนะคะคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเจอคนในลักษณะแบบนั้นดังนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกคนที่เข้ามาทำให้คุณนั้นมีหัวใจที่พองโตมีความสุขเปิดเผยได้มีความสุขในทุกๆวันเข้ามาพร้อมที่จะเกื้อกูลมาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนให้คุณนั้นรู้สึกว่าเมื่ออยู่กับเขาแล้วมันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอย่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามันหมองหม่นหัวใจก็ขอให้คุณนั้นโชคดีในเรื่องของความรักเลือกให้ถูกคนเลือกให้ถูกต้องแล้วความรักนั้นจะไปกันต่อได้ดีค่ะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนอริเข้าสู่เรือนวินาศหมายความว่าสุขภาพร่างกายคุณต้องระวังโรคที่ลึกลับซับซ้อนโรคที่ไม่เปิดเผยตัวตนโรคที่ทำให้คุณนั้นจะต้องค้นหาสืบเสาะให้ดีดังนั้นเนี่ยตรวจสอบดีๆค่ะถ้าร่างกายมีอะไรที่ผิดปกติต้องรีบพบแพทย์ให้ทันทีนะคะการพักผ่อนเป็นสิ่งที่จำเป็นในร่างกายคุณต้องนอนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5หมู่ขอให้คุณนั้นโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ จบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการอัปเดตดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์ใบบุญคนนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับคำทำนายที่ทั้ง happy และต้องเอาไปปรับปรุงตัวก็ขอให้คุณนั้นพยายามนะคะติดตามพวกเรากลุ่มทีมโหราศิษย์ฟันธงจะได้อัปเดตดวงรายสัปดาห์ไปพร้อมๆกันในทุกๆสัปดาห์นะคะก็ขอให้คุณโชคดีสำหรับสัปดาห์นี้อาจารย์ใบบุญขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ